อาจารย์เชียงเตือนวงการบันเทิงปี หกหก ดาราวัยรุ่นชายให้ระวังไว้ค่ะ ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าออกมาเปิดเผยนะคะในรายการไทยรัฐทอล์กอาจารย์เชียงเผยว่าเตรียมพบกับข่าวใหญ่ อุบัติเหตุและช่วงช็อกวงการ อาจารย์เตือนด้วยความเป็นห่วง มีข่าวดีเรื่องไม่มีเรื่องร้ายในวงการบันเทิงที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้วงการเราเริ่มจากไม่ดีก่อนเลยนะ ดาราวัยรุ่นผู้ชายที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากจะจากไปด้วยอุบัติเหตุ เหตุที่เป็นข่าวสนั่นวงการ ทุกอย่างมีตัวตายตัวแทน เมื่อถึงรอบที่จิตวิญญาณต้องผ่านวิบากแล้วไปเกิด แล้วลำบากนั้นจะต้องดึงผู้ที่มาแทน ต้องเกิดการแก้ไข ต้องมีสติ ไม่ดื่มหนัก ไม่ว่าใครก็ตามต้องบูชาพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ บางทีก็ลืมตัวกัน ไม่ได้นึกถึงผู้ที่คอยช่วยเหลือเลยต้องระวังนะ เพราะว่าวิญญาณที่จากไปบนท้องถนนจะกลับมาแลกเปลี่ยนกัน ต้องระวังเกิดแน่นอน มั่นใจ ส่วนในเรื่องดีบ้านเรานั้น ปีเถาะศิลปินบ้านเราจะสร้างชื่อเสียงระดับโลก วงการเพลง สร้างชื่อเสียงความภูมิใจ และมีศิลปินอีกหลายคนสร้างตัวเยอะมาแบบมหาศาล ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยในปีใหม่นี้ค่ะ